เขาฟังดิฉันเบื่อแล้วฟังคนอื่นบ้างอ่ะเรารู้จักพี่แกงก่อน ดิฉันเป็นประธานเอกก็จริงนะคะแต่งานส่วนมากฉันไม่เคยทำฉันให้พี่แกงทำตลอดอ่ะแกงค่ะ
พูดเกี่ยวกับอะไรอ่ะ ก็ตั้งแต่ก้าวมาอยู่คณะเนี้ยก็รู้สึกแบบตอนแรกก็งงนะว่าเอ้ยนี่คณะอะไรอะไรเงี้ยแต่พอมาอยู่ปุ๊บมันก็แบบจากรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็รับเรามาดีอะไรอย่างเงี้ย
บังหน้าฉันอะ
พอเราโตขึ้นมาเนี่ยเราก็แบบ ก็คุยกันว่าเราก็อยากจะให้แบบเอกทีวีของเราอ่ะเป็นเอกที่แบบเข้มแข็งเนี่ยเพราะว่าคนเราเยอะมากแล้วก็อยากจะสร้างให้เอกทีวีดีขึ้นเนี่ยพี่ๆคนก็พยายามแบบดูแลเด็กๆทุกคนให้ดีที่สุดแล้วอะไรเงี้ยก็ตอนนี้ก็จะจบแล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่แบบ เป็นเด็กทีวีที่ดีเนาะแล้วก็ขอบคุณอาจารย์ทุกคนที่แบบสอนมาตลอดเวลาอะไรเงี้ยแบบเอกทีวีจะเสียงดังอ่ะก็เป็นปกติของเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ โอเค ดีใจที่ได้เป็นเอกทีวี
น้องๆปี3คะถึงแม้ว่าเด็กๆจะต้องตัดงานอาจารย์เดียวนะคะเพื่อจะเตรียมส่งในวันเร็วๆนี้นะคะก็ขอให้ฟังด้วยนะคะที่อยู่ข้างๆนะคะขอให้เงียบนะคะเพราะนี่เป็นวันสุดท้ายที่ฉันจะก้าวมาที่คณะนี้ ขอให้แบบให้เกียรติเรานิดนึง เดี๋ยวสอบอีกใช่ไหมไม่ก้าวมาแบบว่าเป็นนักศึกษา ในแบบมาพูดคุยกันแบบนี้นะไม่มีโอกาสได้เจออีกแล้วนะพี่ปอ
ครับก็ เราก็เป็นรุ่นที่3ใช่ไหมรุ่นที่3นิเทศนะครับแล้วก็เป็นรุ่นที่7ของคณะ ICT ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่เราเป็นรุ่นแรกๆของ ICT นิเทศนะครับซึ่งเป็นรุ่นที่3ที่แบบยังไม่ค่อยเราเข้ามาแล้วยังไม่มีรุ่นพี่ปี
ใช
4ซึ่ง่มีแค่พี่ปี2และพี่ปี3นะครับแล้วก็ตัวอย่างก็มีแค่นั้นซึ่ง ถือว่าเป็นรุ่นพี่ที่สอนตัวอย่างที่ค่อนข้างที่ดีมากที่สอนเราแล้วก็ดูแลเรานะครับแล้วก็รวมถึงอาจารย์ทุกท่านที่ สอนเรา ทุกอย่างให้เรามาเป็นในวันนี้ซึ่งมีงานจุลพล ตั้งแต่แรกที่เราไม่รู้เลยว่าอุปกรณ์คืออะไรการทำงานคืออะไรซึ่งณจุดนี้เนี่ยเราทุกคนเนี่ยรู้กระบวนการทำงานและรู้ความรู้เกี่ยวกับนิเทศการสื่อสารเนี่ยมากยิ่งขึ้นครับผม
โอเคขอบคุณค่ะพี่ออฟพี่ปออันนี้ก็เป็นพี่ปอก็เป็นตัวแทนกลุ่มหนึ่งนะคะของทีวีรุ่น 3 อีกกลุ่มหนึ่งหนูตัวแทนผู้ชายซึ่งมีนายเอกมีทั้งหมดนายเอกมีผู้ชายทั้งหมด17คน
ใช่ครับ
ถึงยังครับ
ผู้ชายแค่7คน อ๋อเหรอ10ไม่ใช่อ๋อ10พอดี
ครับออฟเปล่าออฟเป็นใบ
อ๋อเหรอ
เออ
อ่ะพี่หนูอยากจะฝากอะไรถึงน้องๆคะ
ฝากอะไรถึงน้องๆนะครับจริงๆให้ดึงเศร้าไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่ว่า คือ ตัว ตัวพี่เองรู้สึกว่าโชคดีนะครับที่ได้เรียนในคณะนี้ เพราะว่ามันมีบรรยากาศของความเป็นพี่น้องครับ แล้วก็อาจารย์เนี่ยสนิทมากจะมีอาจารย์ที่ไหนมานั่งดูอย่างนี้ มานั่งร่วมงานอะไรแบบนี้ครับผมแล้วก็มันก็มี 4 ปีที่ผ่านมาก็มีเรื่องราวเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายนะครับ แต่ว่าเราก็สามารถเลือกที่จะจำได้ว่าเราจะจำเรื่องที่ดีหรือเรื่องที่ร้ายครับผม
ขอบคุณพี่นุนะคะ อีกหนึ่งคนที่น่าจะพูดถึงก็คือเพชรพลอยฝาแฝดวันนี้สิจ๊ะ เพชรพลอยออกมา เร็วๆ นี่ อันนี้พี่พดดวงนะคะเพชรพลอยขอแนะนำนิดนึงเพชรพลอยก็เป็นฝาแฝดอีกคู่หนึ่งซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเราจะไม่ถูกกันเพราะอะไรก็ไม่รู้แต่ทุกวันนี้เราสนิทกันมากเป็นฝาแฝดที่นิสัยดีนะคะ
คนด้วยยังมันล็อก
เพชรพลอยอยากจะฝากอะไรถึงน้องๆและเอกทีวีที่เราอยู่กันมา นิดนึงค่ะ
รู้หรือเปล่าว่าอยู่เอกทีวีเนี่ย
ทะเลาะกันตลอดค่ะดิฉันก็ไม่เข้าใจอย่าทะเลาะหยุดทะเลาะหนึ่ง เร็วๆเพชรถือไมค์พูดสิ เร็ว หยุดหัวเราะเดี๋ยวนี้ เร็ว
อยู่เย็นเป็นสุขค่ะเรียนจบมีการ
อีดอก อวยพรขอให้น้องอยู่เย็นเป็นสุข
ฝ่าฟันอะไรมาเยอะค่ะปีหนึ่งนี่เจอคนนี้ค่ะจะตามตกพูดจริง ขอพูดอย่างนี้ดีกว่าขอให้น้องแบบว่าตอนทำจุนนะคะแบบว่าค่อยๆทำแบบว่าอย่าแบบลิ้นพอกหางหมูเพราะว่าจะไม่ได้นอนเลย ใช่เพราะว่าพี่ไม่ได้นอนกันเลยทั้งคืนแล้วก็แบบ มา render ที่คณะอะไรอย่างเงี้ยอีก5 นาทีเข้าห้องแบบ present อะไรอย่างเงี้ย
ใช่และสอง
ต้องทุกสิ่งสิ่งอะไร
ใช่ค่ะและสองคนนี้นะคะเป็นตัวอย่างที่ดีคือการเอา CPU เอา ขนมาเพื่อ present จุนนะคะเป็นคนดีมากเพราะไม่สามารถ render งานได้ก็เลยต้องขนมาเพื่อมา present งานก็ถือว่าดีค่ะโอเคขอบคุณเพชรพลอยนะฝาแฝดคู่นี้สร้างสีสันให้กับเรามาโดยตลอดนะอีกคนหนึ่งที่ต้องขอบคุณนะต้องให้มาพูดคือ Lady Blossom กับจำจำ Lovely CNP มาตัวแทนชนีปลอมหน่อยออกมา เร็วๆ กระเทยในคณะ ICT นี้ถือว่ามีวีรกรรมวีระเวรเยอะมากทั้งตั้งแต่ปีหนึ่งตั้งแต่วันสอบคัดเลือกเข้ามานะคะก็มีวีรกรรมจนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่และเราคิดว่า วันใส่ชุดคุยก็ยังมีอยู่นะคะมีอยู่แน่นอนไม่ต้องห่วงนะคะ ชนีปอไม่มีวันตายนอกจากเอก โอเค โดยเฉพาะแต่ เอกแต่ไม่ได้มาจากเอกทีวีจะมาเอกจากวารสารค่ะนี่ โอเค โอเค ชนีปลอม ชนีปลอมถือว่ามีชื่อเสียงและมีวีรกรรมเยอะอย่างที่เคยรู้มาก่อนนะคะน้องๆปีหนึ่งอาจจะไม่เคยรู้เราไปถามพี่ปีสามปีสองหรืออาจารย์ดองอาจารย์จูอาจารย์สมศักดิ์ได้นะคะพี่จำพี่บอสคะมีอะไรจะฝากถึงน้องๆและความรู้สึกที่ได้อยู่คณะนี้ไหมคะพูด อย่าเยอะ
ขอบคุณศิลปากร ขอบคุณประสบการณ์ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณ CNP และต้องสร้างวีรกรรมแน่นอนวันรับปริญญาต้องได้ใส่
ใช่
กระโปรงค่ะแน่นอน สาธุค่ะ
ก็ดีใจที่ได้มาเรียนคณะนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์นฤชรมากนะคะ ที่ด่าหนูอบรมบ่มนิสัยหนูเป็นทุกวันนี้นะคะ ถึงเห็นหนูจะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็หนูจะเป็นกระเทยหนูจะแรดหนูจะ
แต่หนูก็มีผัวค่ะ ล้อเล่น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 ไม่ได้เจอกันมานานก็คิดถึงเพื่อนน่ะไม่ได้แซวเลย
ไม่ค่อยได้ตั้งใจเรียนคุยบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์แต่หนูก็ได้เกียรตินิยมนะคะ ถ้าเกิดอาจารย์ดองไม่ให้ดอกนะคะ ไม่ได้เกียรตินิยม ขอบคุณค่ะ
โอเค สุดท้ายนี้ก็เหลือแต่ดิฉันแล้วแหละที่อยากจะพูดวันนี้ในฐานะใครอีกอะพี่โชติมานี่หน่อย โชตินะเป็นคนดีของเอกเป็นคนดีสี ICT มากมาเอามามึงยังไม่ต้องมาแอปอีดอกคนดีถึงก็ตายเร็วอยู่ได้ไม่นานหรอกเหมือนพี่ฉันเองแหละ เด็กๆจ้าพี่โชติอ่ะถ้าไม่มีพี่โชติพวกหนูก็จะไม่ได้ยืมกล้องไม่ได้ยืมอะไรนะคะพี่ออสเนี่ยเขาอยู่มานานฉันเห็นมาฉันก็ไหว้เขาทุกวันนะโชติก็เหมือนเป็นร่างทรงของพี่ออสอีกคนนึง ฟังก่อนอย่าเพิ่งถาม ถือเป็นคนดีมากใคร ฉันเหนื่อยเหลือเกินหนูไม่อยากพูดเลยนะอ่ะโชติในฐานะที่ทำงานเพื่อคณะมาโดยตลอดอยากจะพูดอะไรถึงคณะนี้คะเล็กๆน้อยๆ
ก็ ตลอด 4 ปีเนาะก็ที่อยู่ตึกสี่เหลี่ยมตึกเนี้ย มันก็เล็กๆเนาะแต่ว่า สิ่งที่ได้มาตลอดเนี่ยมันคือสิ่งที่ อบอุ่นมากเนาะก็ หลายๆอย่างหลายๆสิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะ เราอยากให้ น้องทุกคนอ่ะเฮ้ยฟังดิเฮ้ย
เฮ้ย ข้างหลังเฮ้ยเอาไงวะ ไม่ฟังก็ออกไปดิโว้ย เดี๋ยวจะอมรวยหมดเลยพวกนี้
ก็คือ4 ปีที่ผ่านมาก็ เฮ้ยเดี๋ยว
อาชนีอีดอกเดี๋ยวก็จับอมรวยหมดเลยชนีปลอม
โอเคสุดท้ายละจริงๆก็ อยากให้เราทุกคนน่ะย้อนกลับไปคิดถึงตอนที่ปีพี่เนี่ยแม่งยังไม่มีอะไรเลยเว้ยยังไม่มีห้องไม่มีอะไรเลยสำหรับเอกทีวี
ใช่สมัยก่อนนะจ๊ะตรงนี้เป็นทางโล่งโปร่งสบายนะจ๊ะเอาไว้วิ่งเล่นไว้ตีแบดกันตรงนี้
ถูกก็ คือทุกวันนี้ เอกทีวีเราอ่ะบอกได้เลยว่ามีครบและพร้อมที่สุดในคณะนิเทศในคณะ ICT เราในสาขานิเทศศาสตร์ อุปกรณ์ทุกอย่างที่อาจารย์ลงทุนที่คณะลงทุนเนี่ยบอกได้เลยว่าแพงที่สุดในคณะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลายๆอย่างอะไรก็ตามเนี่ยคือ เราอยากให้ทุกคนเนี่ย ช่วยกันดูช่วยกันรักษาอุปกรณ์เพราะว่าสิ่งที่ ปกติตอนนี้มันก็พังหมดแล้วใช่ป่ะก็อยากให้น้องมีสิ่งที่ดีใช้ต่อไปเนาะแล้วก็อย่างหนึ่งคือ สิ่งที่ ICT ให้มาตลอดเนี่ย มันคือความผูกพันเนาะ คืออย่างน้อยเนี่ยเราเจอหน้ากันใช่ป่ะถึงเราไม่ได้ทักกันเราไม่ได้อะไรกันอย่างเงี้ยแต่อย่างน้อยอ่ะเฮ้ย ครั้งหนึ่งเราก็เคยทำงานด้วยกันตลอดไม่ว่าใครก็ตามพี่เชื่อว่าหลายๆคนก็เคยที่จะทำงานคุยกับพี่หลายๆคนเนาะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเก็บอะไรสิ่งดีๆนั้นไว้แล้วก็ จำไว้ว่า มันไม่มีใครที่รักคณะเราเท่ากับตัวเรารักคณะหรอกนะขอบคุณครับ
สุดท้ายนี้ในฐานะที่ดิฉันเป็นประธานเอกทีวีปี 4 นะคะ ก็จะขอขอบคุณอาจารย์ดองนะคะ อาจารย์จูและอาจารย์สมศักดิ์นะคะ ถึงแม้ว่าพวกเราจะมีความเลวบ้างดีบ้างสะสมปนกันไปนะคะ ก็เราก็เติบโตมาได้ทุกวันนี้ก็เพราะอาจารย์นะคะ คอยสั่งสอนใช่น้องๆคะน้องๆปี 1น้องๆปี 2 ปี 3คะน้องๆคงจะไม่เข้าใจนะคะหรอกค่ะว่าความผูกพันเป็นอย่างไร ถ้าน้องไม่ได้อยู่จุดนี้เนอะแล้วก็ในอนาคตอย่างเงี้ยถ้าหนูได้ไปทำงานอย่างเงี้ยค่ะ connection ไว้เถอะค่ะ พี่ๆอย่างเงี้ยรู้จักกันเอาไว้มันไม่ใช่เรื่องที่เสียหายเลยค่ะ เขาได้ฝากงานหนูได้แบบแนะนำให้กับพี่ผู้ใหญ่หรือพี่ที่ทำงานเนี่ยได้รู้จักว่าเออนี่นะ น้องทีวีเรา น้องศิลปากรเราเราก็ได้เชิญชวนน้องเนี่ยมาฝึกงานกับพวกเรามาทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย อย่างตัวดิฉันเองฉันก็ทำแล้วทำงานที่แกรมมี่เอออย่างเงี้ยก็รู้กัน ทีวีปี 3ทุกคนเนี่ยที่เข้าไปทำงานเนี่ยฉันก็เป็นคนเลือกเองแล้วฉันก็เป็นคนฝากฝังกับพี่ๆเองว่าเออน้องดิฉันนะ ไปทำงานเถอะเออเราจะได้มาเป็นครอบครัวกัน 4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยถือว่ามีแต่เรื่องราวดีๆมาก เพื่อนกันปี 3 ทั้งหมด 73 คน หายตกหล่นไปบ้างวันนี้ไม่ได้มาบ้าง แต่ทุกคนน่ะรักกัน น้องๆ คะทีวีเนี่ย เป็น เป็นเอกที่รักกันที่สุดแล้ว1 2 3เนี่ยจะไม่จะรุ่น1รุ่น2รุ่น3เนี่ยจะสนิทกันมากและ3กับ4เนี่ยก็จะเริ่มสนิทกันน้องๆคะเรามาแบบ สร้าง connection สร้าง ความผูกพันซึ่งกันเถอะค่ะจำเอาไว้และอาจารย์ทุกคนเนี่ยคอยเป็นที่ปรึกษาเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งที่ปรึกษาเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ ให้เราได้ตลอดเวลาค่ะเรา <laughs> ใช้เป็นพ่อก็ด้วยจนเราก็เรียกอาจารย์พ่อตลอดอย่างเงี้ยอาจารย์จูก็ ไม่ได้ตอแหล พูดเลยไม่ได้ตอแหลก็พูดเรื่องจริงก็อาจารย์ขาอย่างเงี้ยแต่แบบ มุใช่จริงบางคนก็บางทีเราก็ไม่ได้เคารพนะแต่ก็ไปนินทาลับหลังเขาก็มี นินทาการเลเป็นเทแก่เมล่ะไม่เคยฟังหรอกการนินทาก็นินทากันได้ค่ะ เล่นอาจารย์จูว่าอาจูอย่างเงี้ยฉันก็ไปพูดเล่นกันในกลุ่มอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย นะคะเด็กๆจำไว้เนอะ พี่น้องกันพี่น้องเอกทีวีไม่ทิ้งกันอยู่แล้วค่ะขอบคุณค่ะที่อยู่คณะนี้ ค่ะ เบอร์ใหญ่อะเบอร์ใหญ่